จ้ะพี่น้อง งามแฮง เป็นปุ๋ยชั้นดี มีธาตุไนโตรเจนสูง ปลูกพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับงาม มีโปรตีนสูง เอาไปเลี้ยงหมูเห็ดเป็ดไก่เนาะจ้ะพี่น้อง ผู้ลางคนเขาก็เลี้ยงเป็นท่อใหญ่ๆเลี้ยงไก่งวงเลยจ้ะพี่น้อง เป็นอาหารชั้นดีของไก่งวงเลย เราเลี้ยงแหนแดงแค่หนึ่งอาทิตย์ก็สิเต็มกะละมังเลยจ้ะพี่น้อง ง่ายง่ายวิธีเฮ็ดปุ๋ยใช้เองในครัวเรือนเนาะ โดยที่เราอะบ่ต้องไปซื้อหาให้เสียเงิน คือเราลงทุนเทื่อเดียวในการซื้อแหนแดงมาจักหนึ่งกิโลเราก็ขยายได้หลายจ้ะพี่น้อง อุปกรณ์ในการเลี้ยงแหนแดงก็มีบ่จักอย่างจ้ะพี่น้อง มีกะละมังขนาดต่างๆเนาะ แล้วก็ขันตักน้ำจ้ะพี่น้อง แล้วก็แบบนี้จ้ะ ตาข่ายที่เราสิช้อนฟองออกจากปุ๋ยคอกเนาะ ถัง ถังเราอาจสิมีถังน้อยก็ได้ ถังใหญ่ก็ได้ อาหารของแหนแดงสำหรับยายมองก็สิมีน้ำหมักปุ๋ยขี้งัวเนาะจ้ะพี่น้อง ในน้ำหมักปุ๋ยขี้งัวนี่ยายมองก็สิใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะพี่น้อง อยู่ในนี้เนาะยายมองก็สิหมักไว้ประมาณน่ะสามมื้อขึ้นไปเนาะ อันดับแรกที่เราสิเฮ็ด อ่า น้ำหมักปุ๋ยคอกใช้เลี้ยงแหนแดงเนาะจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เอาขี้งัวใส่ในนี้จ้ะพี่น้อง ขี้งัวใส่โดยประมาณแล้วก็เอาน้ำมาใส่ พอเอาน้ำมาใส่ปุ๊บเราก็อันเท เทน้ำหมักจุลินทรีย์ลงไปขวดหนึ่งจ้ะพี่น้องในนี้ เทไปแล้วเราก็คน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 ง่ายง่ายจ้ะพี่น้อง คนเพื่อให้เขาขึ้นฟองเนาะ พอเขาขึ้นฟองแล้วเราก็ตักเอาฟองเขาออกแบบนี้จ้ะพี่น้อง ช้อนออกให้หมดจ้ะพี่น้อง เนี่ย แล้วเราก็ทิ้งไว้สามมื้อ ปิดฝาทิ้งไว้สามมื้อเนาะ เพื่อปิดฝาเพื่อหยัง เพื่อกันยุงมาไข่ มันสิบ่เป็นลู ลูกน้ำยุงลายเนาะจ้ะพี่น้อง เราก็ปิดฝาไว้ ถิ้มไว้สามมื้อขึ้นไปเนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วเราก็เตรียมกะละมังขนาดต่างๆ อ่า ผู้ลางคนเขาก็เจาะกะละมัง เจาะข้างข้างสองรูนี่เพื่อหยัง เพราะผู้ลางคนน่ะ เขาตั้งไว้กลางแจ้งเนาะ ถ้ามีฝนตกใส่น้ำในกะละมังน่ะเขาสิค่อยค่อย อ่า ไหลออกข้างข้างเนาะ เขาสิบ่เฮ็ดให้น้ำล้น แหนแดงสิบ่ได้ล้นออกเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายมองอะวางกะละมังไว้ในข้างอาคาร เขาสิบ่ถูกน้ำฝนเนาะ เนี่ย ยายมองก็เลยบ่ บ่เจาะกะละมังจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่น้ำพอประมาณ เสร็จแล้ว เฮาก็ ตักขี้งัวมาใส่ นี่จ้ะพี่น้องยายมองก็สิตักลงประมาณนี้จ้ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่ซื้อแหนแดงมาจากทางไกลนี่ อย่าลืมพักแหนแดงใส่ในน้ำไว้ก่อนเด้อจ้ะ อย่าเพิ่งเอามาใส่น้ำ เอามาใส่ในน้ำขี้งัว เดี๋ยวเขาสิสิตายก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วยายมองก็สิเทน้ำหมักจุลินทรีย์ ใส่ลงไปพอประมาณจ้ะพี่น้องยายมองก็กะกะเอาเนาะ เนี่ยประมาณนี้จ้ะพี่น้อง สูตรยายมองนี่สิบ่มีตายโต เราเฮ็ดไปเรื่อยๆเราสิมีประสบการณ์เองจ้ะพี่น้อง หลังจากนั้นเราก็ช้อนแหนแดงประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ประมาณนี้เนาะ มาใส่ลงไปในกะละมัง เนี่ยจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็ตบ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  อย่าอย่าให้เขาปีนท้อง ให้รากเขาอยู่ข้างล่างเนาะ ตบตบตบ ปกติอ่าช่วงที่ยายมองเอามาใหม่ๆยายมองมีแหนแดงน้อยๆยายมองก็สิใส่ประมาณนี้เองเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย เนี่ยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ เราก็ตบให้เขากระจายถิ่มไว้แบบนี้จ้ะพี่น้องง่ายๆ หลังจากนั้นแล้ว ประมาณหนึ่งอาทิตย์จ้ะพี่น้องเบิ่ง ประมาณหนึ่งอาทิตย์ เขาก็สิ เต็ม เต็มกะละมังจ้ะพี่น้องเนี่ย เต็มกะละมังเสร็จแล้วพอเต็มกะละมังเนาะ เราก็เซอะออกไป คำว่าเซอะ ภาษาอีสานคือเซอะออกไป ให้เหลือนิดนึง ให้เหลือนิดนึงประมาณหนึ่งฝ่ามือ เซอะออกไปใส่ไปตากแห้งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องคำว่าเซอะของยายมองเซอะออกประมาณนี้จ้ะ เซอะออกไป <laughs> นี่จ้ะพี่น้องยายมองกะสิเหลือแหนแดงในกะละมังเก่าประมาณนี้ เนี่ย เสร็จแล้วยายมองก็เติมน้ำอีกนิดนึง แล้วก็เติมน้ำหมักขี้งัวแล้วก็เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องยายมองก็เติม ปุ๋ยคอกลงไป แล้วก็ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซ้ำนี่จ้ะอาหารของเขา แล้วยายมองก็เอาน้ำมาใส่ให้เต็มจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องสำหรับกะละมังเก่าหลังที่เฮาเสอะแหนแดงออกไปตากแห้งแล้วเนาะ นี่ เฮาก็เติม น้ำหมักปุ๋ยคอกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็เติมน้ำ หนึ่งอาทิตย์เขาก็สิเต็มแบบนี้จ้ะพี่น้อง นี่พอหนึ่งอาทิตย์เขาก็สิเต็มแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง กะละมังอื่นๆเฮาก็เฮ็ดแบบเดียวกัน เฮาก็เสอะแหนแดงออก เซอะแหนแดงออกให้เหลือประมาณนี้ ให้เหลือประมาณนี้ไว้ในกะละมังเพื่อให้เขาขยายต่อเนาะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง แล้วเราก็เติมน้ำ เติมน้ำหมักขี้งัว เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง โอ้ยง่ายจ้ะพี่น้อง แหนแดงที่เราเซอะออก เราก็เอาไปตากแดด หนึ่งแดดสองแดดให้แห้ง เราก็เอาผสมดิน ปลูกต้นไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ เฮ็ดได้สารพัดจ้ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่บ่มีพื้นที่เนาะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง ยายมองก็เอากะละมังขนาดต่างๆ นี่จ้ะพี่น้องวางไว้รอบๆรอบๆบ้าน เนี่ย วันดีคืนดีก็สิมีหมาพันธุ์ฮัสกี้ของชาวบ้านมาลงเล่นน้ำแหนแดงยายมองเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง รอบบ้านยายมองยายมองก็สิบ่ปล่อยให้เป็นพื้นที่ว่าง แล้วก็ยายมองก็เอาแหนแดงมาผสม อ่า ดินปลูกของในกะละมังเนาะ เอ่อ เอามาผสมดินปลูกของในกระถางน้อยกระถางใหญ่สารพัดจ้ะ แล้วก็อยู่สวนยายมองยายมองก็ อ่า ก่อนสิปลูกบักพริกบักเขือ ยายมองก็เอาผสมดินปลูกบักพริกบักเขือ เขาก็สิใหญ่ไวแล้วก็บักพริกก็ดก บักเขือก็ดกจ้ะพี่น้อง เราบ่ยากเติมปุ๋ยอื่นอื่นอีก หรือเราปลูกผักอิหยัง ผักก็เขียวงาม ใบเขียวใบงามจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็หอมเปรย์เนาะจ้ะพี่น้อง เหมาะสำหรับคนบ่มีพื้นที่ แล้วก็บ่มักไปซื้อปุ๋ยคอก แหนแดงนี่ก็สิเฮ็ดให้ใบใหญ่ใบงามจ้ะพี่น้อง นี่ใบมิ้น ใบมิ้นทั้งงามทั้งเงาทั้งใหญ่จ้ะพี่น้อง ยิ่งเด็ดยิ่งแตกยอดจ้ะพี่น้องเบิ่ง อันนี้ผักขะแยะยายมองก็เพิ่งตัดแต่งได้ประมาณสามสี่มื้อเขาก็สิเริ่มออกมาใหม่ ส่วนกระถางนี่ยายมองก็เสียบใหม่จ้ะพี่น้อง เอา อ่า ผักขะแยะที่ตัดแต่งมาเสียบลงใหม่ เขาก็กำลังงามจ้ะพี่น้อง อ้อ ยายมองลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเราเลี้ยงแหนแดงแล้วแหนแดงมันบ่เป็นสีเขียวมันเป็นสีแดง แสดงว่าเขาขาดปุ๋ย เราก็เติมน้ำหมักขี้งัวลงกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นว่าโอ้ยแหนแดงข้อยคือแดงแจ๊ะแดงแจงแท้นั่นเขาขาดปุ๋ยจ้ะ เขาบ่มีอาหาร เขาก็เลยเป็นสีแดง บ่ว่าบ่แม่นว่าเลี้ยงแหนแดงแล้วสิให้แหนแดงเด้จ้ะพี่น้อง บัดนี้ผู้ใดเฮ็ดนาข้าวเนาะ เขาก็เอาแหนแดงไปใส่ในนาข้าว เฮ็ดให้แหนแดงนี่คุมวัชพืช วัชพืชน่ะบ่ขึ้น เป็นปุ๋ยได้อย่างดีเนาะ พอเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้ว เก็บเกี่ยวข้าวแล้ว แหนแดงก็สิกลายเป็นปุ๋ยอย่างดีจ้ะ เฮ็ดให้ต้นข้าวแข็งแรง ในการที่เราเฮ็ดนาครั้งต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง เห็นส่ำนี้นี่ทุกทุกหนึ่งอาทิตย์ เขาสิเต็มกะละมังแน่นเอียดเลยเด้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง ทุกๆหนึ่งอาทิตย์ เขาก็สิเต็มกะละมังแน่นเอียดเลยจ้ะพี่น้อง แหนแดงเฮ็ดในกะละมังใหญ่ กะละมังกลาง กะละมังน้อย กะละมังใดก็งามก็เต็มจ้ะพี่น้อง ได้ปุ๋ยอย่างดีเลย วางไว้หม้องใดก็บ่ผิดจ้ะพี่น้อง ขออย่างเดียว อย่าให้หมามาลงเล่น <laughs> นี่จ้ะพี่น้อง งามอีหลีจ้ะ นี่ยายมองวางไว้ในป่าเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย ปลอดภัยจากหมา แหนแดงเอาผสมกับดินปลูกหยังก็งามจ้ะพี่น้อง นี่ยายมองผึ่งใส่ไปจ้ะพี่น้อง นี่เห็นต้นกัญชาบ่จ้ะ สูงงามจ้ะพี่น้อง เบิ่งนี่ก็เพิ่งมาเอามาผสมกับดินปลูกได้สามสี่มื้อจ้ะพี่น้อง ไม้ดอกไม้ประดับ ผักขะแยะ พืชผักสวนครัวงามหมดจ้ะพี่น้อง